ไปนะจะไปเอามา เบื่อแสนเบื่อเสียจริงนะ อะดองส้มก็แกงใส่ปลา จังแต่นะแกงนอ จังแต่นะแกง
ถึงจะเป็นลูกทุ่งคำเมืองแต่ด้วยลีลาแล้วคนฟังแทบทุกภาครู้จักเขาค่ะคุณวิทูลใจพรหมนะคะเจ้าพ่อเพลงพูดภาษาเหนือแนวตลกโปกฮาที่ไม่ได้มีแค่การร้องค่ะแต่ว่าเวลาไปแสดงเนี่ยเขามักจะจัดชุดการแสดงย่อมๆหน้าเวทีด้วย ถึงเน้นสนุกแต่เอกลักษณ์ก็คือเนื้อเพลงดีๆที่ต้องสอดแทรกคำสอนสะท้อนหลากมุมมองทางสังคมค่ะ เช่นเดียวกับอารังสีบริสุทธิ์นะคะหนึ่งในขุนพลนักร้องภาคกลางเมืองกาญจนบุรีท่านนี้เพลงเอกต้องวาสนาเจ้าลอยค่ะเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนในการตั้งชื่อเพลงเพราะได้แรงบันดาลใจจากหนังสือนิยายพิมพ์ไทยเรื่องเจ้าลอยร้องทุกครั้งอินทุกครั้งนะคะเพราะว่าเนื้อหาไปตรงกับชีวิตจริง ยิงยาวกันต่อนักร้องอีกสองภาคค่ะลุยแดนอีสานไปกับคู่เอกพระนางหมอลำลำเดินประยุกต์รุ่นแรกพ่อดาวบ้านดอนและแม่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยสร้างกระแสความนิยมถล่มยอดขายเทปเพลงคู่มาแล้วสองล้านตลับนะคะ และล่องใต้ค่ะคุณผู้ชมไปกับนักร้องสำเนียงทองแดงพี่เอกชัยศรีวิชัยที่ตั้งใจทำเพลงและเรียบเรียงเสียงประสานใหม่มาเพื่อแฟนๆรายการโดยเฉพาะค่ะ ก็ชวนคุณผู้ชมนะคะเปิดหน้าจอรอเลยรอพบกับความครบเครื่องจากบทเพลงทั้งสี่ภาควันเสาร์นี้ค่ะ